ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงเล่นลองรีวิวนั่นเองนะครับ วันนี้สิ่งที่เราจะมีรีวิวนั่นคือแมปเอ้ย เกม Dead Rails นั่นเองครับ จะเป็นยังไงไปดู ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ดูดูไปเถอะนั่นเองนะครับสำหรับในวันนี้ผมจะมาเล่นเกม ก็น่าจะรู้กันนะ เห็นแล้วสิ้นหวังเลย โอ้โห โอ้กลับมาใหม่นะสภาพรถไฟ อืม ภาพระดับ เอช ดี โฟร์ เค นะครับ อืมเสียงไม่เหมือนในเกมนี่นาอืมวิ่งได้ด้วยฮะ เร็วเท่าแวมไพร์แล้วเนี่ย เฮ้ย โอ้โห มีแต่ถ่าน โอ้โห สุดจัดโคตรมีแต่ถ่าน โอ้โห โอ้โห เออ อืม อืม เออ มีปืนหนึ่งกระบอก เออ อย่างน้อยก็มีปืนนะ เออ ยังดีกว่าไม่มีนะ อืม โอ้ไม่มีมือด้วย รถไฟจิ๋ว โอ้ อนาถจังวะเฮ้ย สุดจัด ลุยว่าครับ
お前はもう死んでいる。何？
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตัว ตัวอะไรวะเนี่ย เฮ้ย ใช่ซอมบี้แน่เลยวะเนี่ย ทุบสองทีตายด้วย เออดีดีโอ้โห ไม่มีอะไรเลย โอ้ กับซอมบี้ก็ถือไม่ได้ จะไปทำได้วันนี้เดี๋ยวจอดดูหน่อยดีกว่าเผื่อมันมีถ่านนะครับ โอ้โหความเร็วสูงสุดเหลือแค่ห้าสิบเอง ห้าสิบทำไมมันเร็วจังวะเฮ้ยนั่นไงสิบต้นเออเกมทำไม่มีแล้ว ลองใช้ปืนเลยดีกว่านะครับ โป้งป้างโป้งป้างมาเด้มาเด้เอ้าเอ้าเอ้า ทำไมทำไมปืน damage เบาวะ ฮ่า ปืน damage เบากว่าบัวโอ้โหสุดจริง สุดจริงสุดจัง ปึ๊บอืม ไปกันต่อ ไปที่ safe zone ก่อนดีกว่าครับ อ๋อ คิดว่าเก้าอี้น่าจะขายได้นะ เดี๋ยวเก็บไว้เป็นเชื้อเพลิงด้วยอันหนึ่งแล้วขายอันหนึ่ง ไม่ไม่ดีกว่าขายให้หมดเลย เพราะเดี๋ยวซื้อถ่านเพิ่มนะถ้าเงินพอ ไปไปไป อืม ไปดูราคาถ่านก่อนนะครับ เงินไม่พอ อืม อย่าบอกนะว่าเกมนี้มันมีแค่ซอมบี้อะตัวอื่นไม่มีอ่ะ อืม น่าจะไม่มีจริงนั่นแหละ เล่นไปก่อนแล้วกันนะ อืม ก็ดูผมให้ดูผมเล่น มันเร็วขนาดนี้ไม่น่าจบเร็วนะ มันจบเร็วไปเปล่า เอาถ่านไปใส่เฮ้ยตกใจหมด ขึ้นได้ปะ ว้ายขึ้นไม่ได้ขึ้นไม่ได้ อืมอืม ไป อืม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เออตายซะตายซะตายซะอืมอืม พอแล้วพอแล้วพอแล้วใจเย็นใจเย็น ไม่อยู่แล้วเว้ยไม่อยู่แล้ว โอ้โห ไกลกูไกลกูไกลกู เออไปแล้วฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันมันเลยแปดหมื่นแล้วนะเฮ้ย เฮ้ยจะพาไปไหนวะเนี่ย ไม่ไหวนะ โอ้ยแพ้มือนะเนี่ย โอ้โห ช้าแมปมันยาว อืม บ้านหมอดีกว่า มีอะไรบ้าง โอ้โหผ้าพันแผลเอาไปใช้ทำอะไรอยู่วะ อืมลองซื้อมาใช้ ใช้ทำอะไรอยู่วะอ๋อหิวเลือด แค่นี้โอ้ เกมดีจริงๆ เฮ้ย อืมไม่มีหมาไม่มีอะไรเลยอ่ะ อืม รีโหลดเองนะ เฮ้ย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  อืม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  บ้านบ้านวะเนี่ยเฮ้ย เออเออ เออ โอ้โห อีกแล้ว เฮ้ย อะไรอะไร นี่มันสั่ง เงย ฆ่าซอมบี้ไปสิบกว่าตัวแลกกับเก้าอี้สองตัวโอ้โหสุดจริงๆดูบ้านหน้าดีกว่าครับ อืม สำหรับตอนนี้ก็อ้าว โอ้ อีกห้าพัน เอาป้อมปืนก็ไม่มี โอ้ โห อืม อืม เดี๋ยวเอา ไอ้นี่ว่า ล้อตรงเกวียนม้าครับ ขาย สิบ สิบ สองหมื่นเป็นที่เรียบร้อยนะครับ จะลองพาไปดูฉากตายก่อนนะ อืม ลงมาเฮ้ยเฮ้ย เออให้มันคัน อุ๊ยอุ๊ยเสียงแปลกๆนะเนี่ย <laughs> แล้วเสียงตีเฉย อ๋อเป็นแบบนี้ เอ้ย มาเล่นเกมเลยวะเนี่ย โอ้ พอ ไปโอ้ ล็อบบี้ก็ไม่มี เดี๋ยวจบเกมเท่านี้เลยดีกว่านะครับ สำหรับแมปเอ้ยเอ้ยไม่ได้ <laughs> สำหรับเกม Dead rails เกมนี้นะครับผมให้คะแนน ศูนย์เต็มสิบ ไปละ